เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ซื้อของพรีเมียมมา สเปคนี่คือแบบเทพสุดๆ แต่พอได้ลองใช้จริงกลับรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ Razer BlackShark V สาม Pro ครับ หูฟังเกมมิ่งตัวท็อปที่เต็มไปด้วยคำสัญญา และความจริงที่ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจ เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ ประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้งานที่แบบว่า เพิ่งแกะกล่องหูฟังมาสดๆร้อนๆเลยนะ แต่พอเข้าเกมปุ๊บความคาดหวังทั้งหมดก็พังทลายลงมาทันที feel มันเหมือนได้รถสปอร์ตมาใหม่ แต่พอเหยียบคันเร่งแล้วมันอืดซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่าปัญหาจริง ๆ มันคืออะไร เรามาย้อนกลับไปดูกันก่อนดีกว่าว่าคำสัญญาที่ Razer ให้ไว้เนี่ย มันสุดยอดขนาดไหน คือแค่ดูจากหน้าตาภายนอกก่อนเลย โอ้โห มันเท่มากครับ ดีไซน์นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากนักบินรบเลย ดูดุดัน พร้อมลุยทุกสนามแข่ง สมกับเป็นหูฟังระดับ e-sport จริง แล้วราคาก็อื้อหือตามสไตล์ของพรีเมียมเลยครับ พอเราจ่ายเงินระดับนี้ไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าความคาดหวังเรื่องประสิทธิภาพมันก็ต้องพุ่งสูงปรี๊ดเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แล้วพอมาดูสเปคที่ให้มานะต้องบอกว่าจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไร้สายที่เขาว่าเร็วสุดๆ มีระบบตัดเสียงรบกวนไดรเวอร์รุ่นใหม่ล่าสุด ไมโครโฟนระดับโปร คือทุกอย่างเนี่ยมันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า ฉันเกิดมาเพื่อชัยชนะ เอาละครับ นั่นคือเรื่องราวบนกระดาษ ทีนี้เรามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ผู้ใช้งานเขาเจอกันบ้างดีกว่า ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันเริ่มจับพลิกผัน นี่คือความขัดแย้งที่มันแปลกมากๆครับ คือผู้ใช้หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พอเอาไปฟังเพลงหรือดูหนังทั่วไปเนี่ย โหเสียงดีมาก ดีแบบสูสีกับหูฟังตัวท็อปอื่นๆเลย แต่พอเปิดเกมเท่านั้นแหละครับ คุณภาพเสียงมันเหมือนดิ่งลงเหวไปเลย อย่างกับเป็นคนละตัวกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะมันดันมีผู้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอประสบการณ์ตรงกันข้ามเป๊ะๆเลย คือเสียงในเกมอ่ะสุดยอดมาก แต่พอเอาไปฟังเพลงเท่านั้นแหละ เละ โอ้โห ทีนี้งงหนักกว่าเดิมอีกสิครับ ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย พอเจอปัญหาที่มันชวนปวดหัวขนาดนี้ แน่นอนว่าพลังของคอมมูนิตี้เกมเมอร์ก็ต้องมาครับ พวกเขาไม่ยอมแพ้ เริ่มสวมบทเป็นนักสืบกันเลย เพื่อหาต้นตอของปัญหานี้ให้ได้ นี่คือขั้นตอนที่พวกเขาไล่ทำกันเลยนะครับ คือทำอย่างเป็นระบบมาก อ่ะ ลองปรับ E Q ดูก่อนสิ ไม่หาย งั้นลองปิดฟีเจอร์ T X Spatial Audio ก็ยังไม่ดีขึ้นอีก หรือว่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ Razer Synapse กันนะ หรือสุดท้ายลองเปลี่ยนไปเสียบสายดูเลยดีไหม คือไล่เช็คกันทุกจุดที่เป็นไปได้เลยครับ แล้วก็โป๊ะเชะ เจอเบาะแสชิ้นสำคัญจนได้ครับ พอมีคนลองเปลี่ยนไปใช้การเชื่อมต่อแบบเสียบสาย สามจุดห้า มิลปุ๊บ โอ้โห เสียงทุกอย่างกลับมาดีเป็นปกติเลยครับ คมชัดใสเหมือนที่มันควรจะเป็น นั่นก็ชี้เป้าไปได้เลยว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวฮาร์ดแวร์หูฟังแน่ๆ แต่น่าจะมาจากระบบไร้สาย หรือไม่ก็ตัวซอฟต์แวร์ และนี่คือหมัดเด็ดที่มัดตัวผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งครับ ซอฟต์แวร์ Razer Synapse นั่นเอง พอมีคนลองถอนการติดตั้งโปรแกรมนี้ออกไปเลยนะครับ ปรากฏว่าเสียงมันดังขึ้นทันที แล้วก็กลับมาอยู่ในระดับที่มันควรจะเป็นด้วย ชัดเลยครับทีนี้ว่าตัวการหลักน่าจะมาจากซอฟต์แวร์นี่แหละ โอเค เรารู้แล้วว่าซอฟต์แวร์มีส่วนสำคัญ แต่คำถามคือทำไมล่ะ ทำไม Razer ถึงจูนเสียงมาแบบนี้ โชคดีมากครับ ที่มีผู้เชี่ยวชาญจากเว็บไซต์ Sound Guys เขาเข้ามาช่วยวิเคราะห์เชิงเทคนิค ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลย แล้วพอเห็นข้อมูลนี้บอกตรงๆว่าอึ้งไปเลยครับ ดูตารางคะแนนสิครับ ไม่น่าเชื่อว่า BlackShark V ทู Pro ที่เป็นรุ่นเก่ากว่า ดันทำคะแนนรวมด้านคุณภาพเสียงได้ดีกว่า V ทรี Pro รุ่นใหม่ซะงั้น โดยเฉพาะเรื่องความผิดเพี้ยนของเสียงกับความสมจริงเนี่ย V ทู ชนะขาดเลยครับ เอ๊ะ แล้วไอ้คำว่าความสมจริงหรือ immersiveness เนี่ย มันคืออะไรกันนะ พูดง่ายๆเลยก็คือความสามารถในการระบุตำแหน่งของเสียงครับ ว่าเสียงปืนมาจากซ้ายขวาหน้าหลัง เสียงฝีเท้ามาจากข้างบนหรือข้างล่าง ซึ่งสำหรับคนเล่นเกมแล้วเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับคือคำตอบของปริศนาทั้งหมด ทาง Sound Guys เขาสรุปว่าหูฟัง สอง รุ่นนี้มันถูกจูนเสียงมาคนละขั้วกันเลยครับ ตัว V ทรี Pro เนี่ยเขาตั้งใจจูนมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ เน้นให้ได้ยินทิศทางเสียงที่ชัดเจนที่สุด เสียงมันเลยจะออกแหลมๆหน่อย ซึ่งพอเอาไปฟังเพลงมาเลยไม่เพราะ ส่วน V ทู Pro เนี่ยเขาเน้นเบสตูมตาม ดูหนังฟังเพลงสนุก แต่พอไปเล่นเกมรายละเอียดเสียงบางอย่างมันก็อาจจะถูกเบสกลบไปบ้าง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วไม่ใช่แค่การจูนเสียงนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์เองเนี่ย V สาม Pro เขาก็เพิ่มปุ่มควบคุมเฉพาะทางเข้ามาด้วย อย่างปุ่มหมุนที่เอาไว้ปรับสมดุลเสียงในเกมกับเสียงเพื่อนในแชทได้เลย ยิ่งตอกย้ำเข้ามาอีกว่าหูฟังตัวนี้มันถูกสร้างมาเพื่อ pro player จริง โอเคครับ พอเรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราควรจะซื้อมันดีไหม ถ้าเราลองดูที่ราคาจะเห็นว่า V สาม Pro นั้นแพงกว่าอย่างชัดเจนเลยครับ ซึ่งส่วนต่างตรงนี้ก็คือค่าตัวของฟีเจอร์ที่มันเฉพาะทางมาก ๆ นี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปได้ชัดเจนเลยครับว่า BlackShark V สาม Pro ไม่ใช่หูฟังที่ไม่ดีนะ แต่มันเป็นเครื่องมือเฉพาะทางครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายเดียวจริง ๆ นั่นคือการมอบความได้เปรียบสูงสุดในการแข่งขัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสามารถรอบด้านที่ลดลงไป นี่คือบทสรุปที่น่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเราเป็นเกมเมอร์สายแข็ง สายแข่งแบบจริงจัง เล่นบน พี ซี ที่ต้องการความได้เปรียบทุกเม็ด จัด วี สาม Pro ไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าเราเป็นคนที่เล่นเกมหลากหลายแนว ชอบดูหนังฟังเพลงด้วย ต้องการหูฟังตัวเดียวที่ทำได้ดีทุกอย่าง บอกเลยครับว่า วี สอง Pro อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่ามาก และสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของเกมมิ่งเกียร์ระหว่างความสามารถที่เก่งรอบด้าน กับความเป็นเลิศในด้านใดด้านหนึ่ง อะไรคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่ากัน